สวัสดีครับ วันนี้นันไทยมากับกบยางตัวใหม่นะครับ ยอดฮิตกับเจ้าแจ็คแปปโฮรุ่น MINI นะครับเจ้ารุ่น MINI เนี่ยราคาจะ soft ๆนะครับ ตัวหนึ่งแค่ 80 บาทเองเขาจะมาในไซส์นะครับ 3.3 เซนนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ประมาณ 5.8 กรัม ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ detail ดีเลยมีหลายสีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีส้มนะครับ สีเขียว สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีแดง ตัวนี้ราคาแค่ 80 บาทเอง เอาใจวัยรุ่นมากนะครับ ดีไซน์สวยเท่นะครับ เป็นรูปหน้าพี่แจ็คเลย เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ ก็จะเป็นหน้านะครับ แจ็คแปปโฮ MINI แบบนี้เลย ดีไซน์เท่นะครับ เบ็ดนี่องศาเบ็ดเปิดเต็มๆแบบนี้เลย สวยมากนะครับ มีลายหูด้วย เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ใบหลิวเป็นใบหลิวเดี่ยวนะครับ จะเขียนเอาไว้ว่า ใครก็รู้ว่าแห้วนะครับ นี่เขาจะเขียนเอาไว้เลย ใครก็รู้ว่าแห้ว โอ้โห แค่ชื่อก็กินขาดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะ จัดได้ในตะกร้า TikTok นะครับ มาแล้วที่ Thefisher นะครับ ตัวละ 80 บาท ชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับ FC พี่แจ็คห้ามพลาด ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ หรือว่าจะตัวใหญ่ก็ยังมีสต็อกอยู่นะครับ ฝากด้วยกับกบยาง JACK PAPHO MINI ครับผม ขอบคุณครับ